สวัสดีจ้าป้าพจน์โครเชต์โครเชต์แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้า วันนี้มาอีกแล้วนะคะ หมวก ลายหลากสีเลยนะคะ เนี่ย ก็ลูกค้าส่งมาให้แกะนะคะ นี่นะคะใบนี้ความกว้าง สิบ สิบนิ้วครึ่งก็เกือบสิบเอ็ดนิ้วนะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองนิ้วนะคะ รอบหัว หมวกผู้ใหญ่ป้าก็จะถักประมาณนี้ค่ะ เพราะว่า มันน้ำหนักมือมันคงที่แล้วอะค่ะ ถักออกมามันก็จะได้ประมาณนี้แหละ เนี่ย แล้วก็ ก็ลองกับตัวเองบ้าง แล้วก็ลองกับโป้งเหน่งบ้างนะคะ เนี่ย โป้งเหน่งตัวนี้แหละ ส่วนใหญ่จะลองกับตัวเองนั่นแหละ ลองสวมดูก็จะรู้ว่าเอามันต้องเพิ่มหรือต้องลดยังไงเนี่ย โป้งเหน่งเนี่ยรอบหัวเขาจะยี่สิบนิ้ว มันก็จะหลวมๆหน่อยนะคะ เนี่ย เนี่ย ถ้ามีเศษไหมเยอะๆก็ลองมาทำดูนะคะ ลายมันจะมั่วๆหน่อยนะคะ ก็ จริงๆถ้าเราถักให้มันไม่มั่วก็ได้นะ แต่ลายตัวแบบเข้ามาแบบมั่วๆก็เลยต้องแกะ <laughs> ป้าก็จะใช้ไหมสองเส้นนะคะ สองเส้นของป้าเท่ากับไหมสี่พายเส้นหนึ่งนะ ไหมของป้าเป็นไหมเส้นเล็กนะคะ ป้าใช้ไหมสองเส้น คลิปนี้จะใช้เบอร์ ห้าทับศูนย์นะคะ บางอันป้าก็ใช้ เจ็ดทับศูนย์ จริงๆมันก็ใช้ได้ทั้งสองอันนะคะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเนาะ ขึ้นต้นนะคะ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่ห้า แทงที่โซ่แรกค่ะ ดึงลอดขึ้นมา ทำลายนะคะ ดึงไหมขึ้นประมาณนี้นะคะ แล้วแต่เรานะ จะดึงขึ้นน้อยหรือมากก็ได้ แล้วก็ ปล่อยออกหมดนะคะ แล้วก็ล็อกไว้ นับเป็นหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ พันสองครั้งอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยออก แล้วก็ล็อกไว้ ตรงนี้สามารถดึงขึ้นสูงๆได้นะคะ ของป้ายังดึงต่ำไปหน่อย ดึงสูงๆได้ เพราะว่ามันอยู่ด้านบนแล้วตรงด้านบนหมวกอะ่ะ เดี๋ยวเราต้องเอา ลูกปอมๆมาใส่ มันทับตรงนี้มันจะไม่เห็นนะคะ มันเปลืองไหมเฉยๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด นี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดหลักแล้ว ก็จบค่ะ แทงบนหัวของหลักแรกเลยนะคะ ดึงลอดมาแล้วก็ล็อกไว้จบค่ะ เปลี่ยนสีค่ะ จะใช้สีอะไรก็เลือกได้นะคะ ตามใจเราเลย ตรงนี้เป็นหมวก เอาไว้กำจัดเศษไหมอยู่แล้ว นะคะ ก็เกี่ยวไหมขึ้นมาเปลี่ยนสีใหม่ค่ะ เกี่ยวสองครั้ง แล้วก็อีกครั้งหนึ่งลงช่องเดิมนะคะ ลงช่องเดิมให้เป็นช่องละสองหลักนะคะ เพิ่มหลักขึ้น โซ่หนึ่งขั้นไว้ทุกหลักนะคะ ขยับไปช่องถัดไป เกี่ยวไหมสองครั้ง ดึงลอดหมดแล้วก็โซ่หนึ่ง ลงช่องเดิม เกี่ยวไหมสองครั้ง ดึงลอดหมดแล้วก็โซ่หนึ่ง นี่นะคะ ช่องหนึ่งเนี่ยลงสองครั้ง สองครั้ง ลงไปจนรอบเลยค่ะ เป็นการขยายรอบรอบวงด้วยนะคะ รอบนี้ยังไม่เพิ่มนะคะ รอบนี้ถักธรรมดาไปก่อนค่ะ รอบที่แล้วเราเพิ่มไปแล้วใช่ไหม รอบนี้เรายังไม่ต้องเพิ่ม เราก็ถักเหมือนเดิมไปก่อนสองครั้ง โซ่หนึ่งแล้วก็ลงไปทีละช่องทีละช่องนะคะ ตรงนี้ป้าก็จะเก็บใบใหม่ไปด้วยเลย แล้วก็พันสองครั้งนี่แหละ แล้วก็โซ่หนึ่ง พันสองครั้ง ดึงลอดหมดแล้วก็โซ่หนึ่ง ครบรอบแล้วค่ะ พอไม่เพิ่มมันก็จะงองอเข้าแบบนี้นะคะ มันก็จะได้หมวกเหมือนหมวกใบเล็กๆนะคะ ถ้าของใครที่ทำแล้วมันงอเข้าเยอะเกินไปนะคะ ให้เพิ่มโซ่ตรงนี้เข้าไปนะคะ เป็นโซ่สอง แต่ของป้ามันก็งอเข้าบ้าง แต่มันไม่เยอะนะคะ ก็พอประมาณ พอดึง พอดึงดึงได้อยู่ เนี่ยนะคะ ประมาณนี้ ใครไม่เปลี่ยนสีก็ถักไปได้เลยนะคะ แต่ของ ของป้ามันจะยุ่งยากตอนเปลี่ยนสีนั่นแหละ ถ้าใครไม่เปลี่ยนสีก็ถักต่อไปได้เลยขึ้นแถวต่อไปค่ะ ก็พันสองครั้ง ทำเหมือนแถวนี้นะคะ ลงช่องเดิมนะ โซ่หนึ่งแล้วก็ลงช่องเดิม โซ่หนึ่ง แล้วก็ช่องถัดไป พันสองครั้ง ดึงลอดหมดโซ่หนึ่ง แล้วก็ลงช่องเดิม นี่ แบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นเพิ่มหลักขยายไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะ ป้าถักมาครบรอบแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ นี่ ประมาณนี้ ก็ขึ้นแถวต่อไปค่ะ โซ่หนึ่งแล้วก็ลงไปทุกหลักค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกันกับแถว แถวที่สามเนี่ย เหมือนกันกับแถวนี้นะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็ทำกลีบ โซ่หนึ่งแล้วก็ทำกลีบอย่างเงี้ยนะคะ ไปเรื่อยๆเลย พันสองครั้งแล้วก็โซ่หนึ่ง ดึงลอดหมดแล้วก็โซ่หนึ่ง พันสองครั้ง ดึงลอดหมดแล้วก็โซ่หนึ่งนี้นะคะ ทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะ ทีนี้ ที่ป้าทำเนี่ย มันจะเป็นขนาดหัว ที่ป้าเอาให้ดูนะคะ แบบของป้าน่ะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ถ้าใครที่อยากได้เพิ่ม อยากได้กว้างกว่านี้ใช่ไหม ก็เพิ่มขึ้นไปหลักหนึ่งตอนขึ้นต้นนี้นะคะ ของป้าขึ้นแปด แล้วตอนจบเนี่ยมันจะได้สามสิบสองหลัก ถ้าใครขึ้นเก้า ตอนจบเนี่ยมันจะได้สาม สามสิบหกหลักนะคะ มันจะเพิ่มขึ้นมาเอง ส่วนถ้าใครอยากได้ใบเล็กลงก็ลดลงไปค่ะ ก็เหลือเจ็ดหลัก ครบรอบแล้วค่ะ ก็จบเหมือนเดิมนะคะ ป้าล็อกไว้เพราะว่าอันเนี้ยมันเศษเยอะไง เศษทุกแถวเลย คือเรา ไม่แน่ใจว่าแถวไหนมันจะหลุด เพราะว่าใช้ไปนานๆเดี๋ยวมันหลุดนะคะ ป้าก็ ล็อกไว้เลยแบบเนี้ยไม่มีหลุด เนี่ยมันต้องต่อแถวตลอดเลยที่ป้าขึ้นแบบนี้ก็เพราะว่าป้ากลัวมันหลุดนี่แหละ ถ้าขึ้นจากขึ้นแบบปลายไหมพันเลยก็ได้นะคะ แต่ว่า มันต้องขึ้นทุกแถวทุกแถวอ่ะ กลัวมันจะมี ตรงไหนตรงหนึ่งอ่ะหลุด ก็เลยแบบนี้ แบบนี้มั่นใจ พันสองครั้ง ดึงลอดหมด คราวนี้แถวนี้เพิ่มโซ่เป็นสองนะคะ เพิ่มโซ่จากหนึ่งเป็นสอง ขยายรอบหมวกอีกรอบหนึ่ง รอบสุดท้ายแล้วนะ แล้วเราก็จะไม่เพิ่มแล้วนะคะ ดึงลอดหมดแล้วก็เพิ่มโซ่สอง ทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะ ครบรอบแล้วนะคะ ก็แทงด้านบนของตัวกลีบเนี่ยนะคะ แล้วก็ดึงล็อกไว้เหมือนเดิมเลยค่ะ ตัดไหม นี่ก็จะได้ความกว้างประมาณนี้นะคะ จากแถวนี้ไปก็จะเริ่มขึ้นลายแล้วนะคะ ทีนี้เวลาขึ้นลายก็แล้วแต่เราว่าอยากได้แบบเฉียงไปเฉียงมายังไงนะคะ เริ่มต้นจาก เดี๋ยวป้าขึ้นตรงนี้ก่อนนะ ป้าจะเอาเฉียงจากข้างล่างก่อนนะคะ นี่นะคะ ถ้าหลักแรกเฉียงตรงนี้ใช่ไหมคะ หลักต่อไปเนี่ย มันจะอยู่หลังสีม่วงใช่ไหมเนี่ย หลักต่อไปก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ปกติเราจะลงตรงช่องนี้ใช่ไหม เราก็ขยับลงมาอีก เราไม่ลงบน ไม่ลงตรงช่อง ไม่ลงให้มันตรงกับแถวนะคะ ให้ลงข้ามลงมาแถวหนึ่ง ให้จิ้มสี จิ้มสีของแถวข้างล่างเนี่ย จิ้มตรงนี้ด้วย แล้วก็เอาปลายไหมออกเลย จะได้เห็น ดูใหม่นะคะ เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยมันจะเป็นตอนช่วงที่เราเก็บปลายไหมด้วยมันจะยุ่งยาก นี่นะคะ เราจะลงตรงนี้หัวของหลักนี้แหละขยับมานิดนึง ให้มันชิดกับสีม่วงเนี่ยค่ะ แล้วก็โซ่สอง พอเริ่มขึ้นลายเนี่ยแถวมันจะยาวขึ้นนะคะ ต้องดึงขึ้นมานิดนึงนะ เพราะว่าเราอะปกติเราถัก แถวบนใช่ไหมคะ แต่พอขึ้นลายอะเราถักลงมาข้างล่างไง ลงมาแถวข้างล่างมันซ้อนกันอยู่ใช่ไหมคะ เราต้องดึงเนี่ยขึ้นมาให้มัน สูงสูงกว่า สูงกว่าแถวนี้นิดนึงนะคะ นี่ มันถึงจะไม่งั้นมันไม่ขยายออกสักทีนะ ไม่งั้นมันจะไม่เสร็จสักทีนะคะ มันจะเหมือนกับถักอยู่ที่เดิม จบค่ะ เปลี่ยนสีนี่นะคะ ความกว้างมันก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่คือกว้างออกจากแถวที่แล้วนะ เราหยุดเพิ่มไปแล้วตั้งแต่แถวนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เพิ่มโซ่เข้าไป แล้วก็หยุดเพิ่มไปเลย ตอนนี้มันก็คือโซ่สอง แล้วก็ทำเป็นกลีบอย่างเงี้ยนะคะ ไปเรื่อยๆจนได้ความยาวของตัวหมวกเลยนะคะ ก็คือลายมันจะมีแค่นี้เลยนะคะ ทีนี้แถวต่อไปใช่ไหมคะ เราจะให้ลายมันขึ้นตรงไหน เราจะลงข้างหน้าหรือข้างหลังเนี่ย เลือกเอานะคะ ให้มันเฉียงไปทางไหนก็ได้นะ แล้วแต่เรา เมื่อกี้นี้เราขึ้นไว้ข้างหลังอย่างนี้ใช่ไหมคะ คราวนี้ลองมาขึ้นไว้ข้างหน้านะ ป้าจะเติมอีกโซ่หนึ่งนะ เฉพาะตอนนี้เพราะว่าป้าทำโซ่แน่น ทำเพื่อเก็บปลายไหมเฉยๆ ก็จะเป็นเอาไว้ข้างหน้าของสีม่วงใช่ไหมคะ สีม่วงเข้ม เอาไว้ข้างหน้า ดึงสองครั้งอย่างเงี้ย ดึงขึ้นมาให้มันสูงหน่อย แล้วก็ อย่างนี้ ให้มันสูงเลยจากแถวขึ้นไป ไม่งั้นมันจะไม่เสร็จสักทีนะคะ แล้วหมวกก็จะค่อนข้างหนาหน่อยนะ อันนี้เพราะว่ามันเหมือนกับเราเติม เติมไหมทับไหม เติมไหมทับไหมเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ ลายด้วยลายมันนะนะ แบบตัวอย่างเขาให้มาลายมันจะเฉียงเฉียงกว่านี้ก็มีนะคะ คราวนี้พอแถวต่อไป พอแถวต่อไปเราจะมาลงระหว่างตรงนี้ก็ได้ แล้วให้มันเฉียงขึ้นไปอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นพาดไป พาดไปพาดมาอย่างเงี้ย แล้วแต่เราเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ย เนี่ย ก็คือตรงนี้หลักหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วใต้ ใต้ตรงนี้มันก็คือโซ่สองนั่นแหละ เราก็จะลงประมาณโซ่ที่หนึ่งนะคะ อันนี้หัวของหลักนี้ใช่ไหม แล้วก็ขยับไปหลักหนึ่งมันก็จะตรงโซ่หนึ่งนะคะ ก็กะกะเอา มันจะมองไม่เห็นนะ เพราะว่าโดนทับ แต่ว่าถ้าเราอยากให้ลายมันไขว้กันไปไขว้กันมาเยอะๆ ก็ต้องพยายามนี้แหละค่ะ แทงลงไปตรงนี้ ตรงโซ่หนึ่งโซ่สองนี่แหละ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย ลายมันก็จะไขว้กันแบบนี้นะคะ เนี่ย อันนี้ป้าแทงเข้าไปข้างในเห็นไหม